สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรุ่ง STUDIO นะครับ วันนี้นะครับผมจะเป็นรายการนะครับพาเที่ยวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรานะครับ ผมจะไปนะครับ ผมไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จุดมุ่งหมายของเราคือเราจะไปขอหวยนะครับ ผม อี พี นี้ไปขอหวยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผม พร้อมแล้วนะครับ ผมล่าสมบัติครับ อี พี นี้ โอเคครับ ถึงแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจอดรถข้างล่างนะ ได้ออกง่ายนะครับ เนี่ย มีองค์แรกเลยครับ มีองค์แรกอยู่ องค์ใหม่นะครับสี เฮ้ยองค์องค์ซี่อะไรนะองค์ใหม่ สีดำปะ เนาะ ใส่หมวกนะครับแดดร้อนนะ โอเค มันจะดูมันโจรเกินไปปะเนี่ย มันตีใหญ่อะ ทำว่าอะไรนะ มันโจรเกินไป โอเค เหมือนมาปล้นเลยครับเมื่อกี้นี้ อย่างนี้ดีกว่า อากาศดีนะครับ เพิ่งผ่านมีพายุเข้ามาครับอากาศดีครับ ครีมกันแดดอะไร ไม่ทามาแล้ว รอคนงามแต่งตัวกันครับ มาละ เตรียมปัจจัยมาเรียบร้อย พี่จัง พร้อมยัง ไป let's go พร้อมแล้วก็ let's go ครับ ขึ้นบันไดครับผม จอดชั้นล่างอะก็เหนื่อยหน่อย โอ้ยอ้วนก็อ้วน
เราต้องไป ดอกกุหลาบ
ลมเย็นนะวันนี้
ดีมาวันไม่ร้อน ถ้าถามว่ามีหวยเยอะไหม
ตามล่าสมบัติ
ถ้าถามว่ามีหวยเยอะไหม ไม่ต้องไปไหนแล้ว
ใช่เลย แรงมาร์คครับแรงมาร์ค มีเสื้อด้วย เสื้อท้าวเวสสุวรรณ มีร่มให้เช่าด้วยปะ เราต้องบูชาอะไรก่อน
ต้องทำบุญ
เริ่มทำบุญ
เราต้อง
เท่าไหร่ก็ได้เนาะ
ดอกกุหลาบ นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
ปัจจัยร่วมทำบุญได้เลยจ้า
มีแบงค์เดียวแล้ว
ไม่ยี่สิบหรอมีเลี่ยนอยู่ อืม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  ชุดละเท่าไหร่ จิ
ทำบุญได้เลยจ้ะ
เริ่มทำบุญแล้วก็
อ๋อทำบุญ
ปัจจัยใส่ตู้ได้เลยหนึ่งชุดต่อหนึ่งท่านจ้ะ
ใส่ตู้นะครับใช่ไหมโอเคครับ บูชาแล้วแต่ศรัทธาครับ นี่ครับ จุดประสงค์ของเราในวันนี้
ขอพรดีๆเลยนะ ขอโชคขอลาภหน้าที่การงาน
เขาให้เขียนชื่อในใบนี้ใช่ไหมสะเดาะเคราะห์แล้วก็ติดนะครับ
ใช่
เลือกมีกี่องค์นะ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่แล้วอันนี้องค์ร่างจำลองมนุษย์นะครับ รูปนี้ อะไรวะรูปนี้เข้าแอนตีป่ะไอ้ล่มอ่ะ ไม่ต้องเอานะ แบบเนี้ย นี่จุดเขียนนะครับ นี่ครับ เราเขียนชื่อเรานะครับอุ้ยเราไปเขียนในที่ร่มๆไป เออมีอ่ะ
มันไม่มีที่ร่มอ่ะ
ไป
ไปเลย เดี๋ยวเข้าไปถ่ายดูก่อนค่อยแค่
มาถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปครับเดี๋ยวมาทำต่อ โอเคครับเดี๋ยวเรา เขียนชื่อนะครับแล้วก็ มามัดนะครับผม ตาม กำแพงวัดนะครับผมตามต้นไม้นะครับผม สะเดาะเคราะห์ใช่ไหม เนี่ย ผูกผ้าบริเวณรอบอุอุโบสถนะครับ
ใช่
อ๋อตรงนี้เอาไว้บวชเหรอ
ไม่ใช่
ใช่ไหมโอเค
ใช่ไหม
ตรงไหน
ชื่อนามสกุล
เขียนเขียนเขียนตรงไหน
ชื่อเล่นอายุ
เขียนตรงไหนตรงนี้
ยับไปบ้างได้ไหม
อ๋อใบเดียวไอ้ฉันคิดว่าเก้าใบนะ
โอ้ <laughs>
ชื่อนามสกุลอายุ
ชื่อนามสกุลชื่อเล่นอายุ ร้อนมาก
ร้อนมากครับพื้น
ร้อน
มันเป็นอุปสรรคที่เราต้องข้ามไป
เราต้องผ่านไปให้ได้
โอ้ ร้อน
อุ้ย
การจะมาเอาโชคเอาลาภนี่มันยากอย่างนี้
แต่ตอนมาฤดูหนาวมันเย็นมากเธอมันเย็นแบบเย็นเจี๊ยบอะ
เอออันนี้เรามาร้อนไง
<laughs>
โอ้
อื้อหือ
โอ้บ่สวยละ ฮ้อน
เขียนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา ทำบุญให้คนเป็น ทำบุญให้คนเป็นสำคัญที่สุด อุ๊ย เนี่ยครับ เราเขียนชื่อเรานะครับนะครับผม ทำบุญให้คนเป็นสำคัญที่สุด เขียนชื่อพ่อกับแม่ลงไปด้วยนะครับ
ไปผูกได้เลย
ไปทำ
ไปผูกก่อน ไปดูแล้วมั้ย ไปผูกก่อนเลย ไปผูกก่อนเลย
ไหว้เราเอาหมากไปไว้ตรงเอาหมากไว้ตรงนั้น
ไม่ผ่านก่อนก็ได้คน โอ้คนเล็กนึงมัน เลเลขห้า นี่คืออะไร
คนไปเยอะ ถ้าเราสั้น ต่อไปครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณแรงมาครับ ของเรานะครับผมเสี่ยงโชค
เขาหลังที
อืม นี่คู่กันครับ เรียบร้อย เราระหว่างนี้เราก็รอนะครับ เพื่อให้ธุรกิจของเรา ธุรกิจของเราเติบโตนะครับผมระหว่างนี้เรารอให้ธุรกิจของเราเติบโตก่อนนะครับผม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เข้ามาแก้บนไง
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาถ่ายรูปอีกทีนะ ตอนนี้กำลังปล่อยหุ้นอยู่ปล่อยหุ้นให้ไปตามอากาศนะครับ ค่อยลงทุนทีเดียว
เป็นพันธุพวกนี้นะ
ฮะ ได้หุ้นมาแล้วเราต้องลงทุนกับหุ้น ตัวเลขหุ้นพูดออกมาแล้ว เราไปลงทุนกับหุ้นนะครับผม
ตุ๊กตาที่มีความเป็นไปได้นะ
อะไร
เล็กเดี๋ยวนี้มันหนักเล็กเงินหนัก
มัน มันมีเก้าแปดแปดกับเก้าหนึ่งสี่ เก้านะเบิ้ลกับแปดนะเบิ้ลเราตัด เก้าแปด
มันนั่งบ่เป็นอย่างนั้นไหม
ตลาดหุ้นครับ
น้องเข้ามาดูก่อนได้จ้ะมา
เรียบร้อยครับเราลงทุนหุ้นเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าใบใบหนึ่งอ่ะเก้าหนึ่งสี่อีกใบหนึ่ง
อืม
แปด
แปดเก้าแปด
แปดกับปอเก้าแปดแปด แปดเก้าเก้าแต่มันเบิ้ลไง
เออ
มันเบิ้ลไอ้ใบอีกอันหนึ่งของเรามีเก้าไงอีกอันหนึ่งมีเก้าตัวหนึ่งตัดเก้ามาแล้ว อีกอันหนึ่งก็แปด แน่นอน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม <laughs> อันนี้ไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นการเทรนหุ้นนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับทุกคนสามารถลงทุนได้นะเพื่อสนับสนุนรัฐบาลเรานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจบทริปนี้ละนะครับผมเดี๋ยวไป ดูกันนะครับว่าเราจะได้ไปเที่ยวที่อื่นอีกไหมนะครับผม โอเคครับงั้นก็ จบแล้วสำหรับทริปนะครับผมที่มาเที่ยววัดป่านะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเรามีคลิปท่องเที่ยวใหม่ๆเราก็จะมาลงในช่องนะครับจบแล้วครับสำหรับรายการนะครับพาเที่ยวนะครับผมของผมรุ่ง STUDIO ครับขอบคุณครับ